ไปเถอะ เอาของไปให้อลิสกัน โอเค
อลิส อลิส อ้าว ไอซ์ ว่าไง อลิส รู้หรือยังว่าพีพีกับเสธนากลับมาจากกรุงเทพแล้ว จริงเหรอ งั้นวันนี้ชวนพีพีกับเสมากินข้าวบ้านเราดีกว่า ว่าแต่จะทำอะไรให้สองคนนั้นกินกันดี นั้นเราไปปรึกษาแม่เราดีกว่า แม่จ๋า แม่จ๋า
จ๋าลูก
วันนี้เพื่อนหนูจะมาที่บ้าน หนูจะทำอะไรให้เพื่อนกินดี
อลิสตำส้มตำอร่อย หนูทำส้มตำไก่ย่างให้เพื่อนกินสิ
โอเคค่ะ งั้นหนูไปหาวัตถุดิบก่อนนะ
ได้เลยจ้า
พีพี เสธนา
สาวๆ ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
มาตอนไหนอะ
แม่เพิ่งมาส่งเมื่อกี้อะ
แล้วถืออะไรมาเยอะแยะอะ
จากกรุงเทพอะ แม่ให้เอามาฝาก แต่ทำอะไรกันอยู่เหรอ
ตำบักหุ่ง
น่ากินจัง ให้เราช่วยไหม
มา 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 มาช่วยกัน กินเผ็ดบ่
ก็ได้นิดหน่อยนะ ของพี่ขอแซ่บๆ นะน้อง
กินหวานบ่
ได้นิดหน่อย ขอหวานๆ หน่อยเจ๊น้อง
จัดไป
จะกินได้ไหมเนาะ
มาเลยจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆ
สาวๆ มีส้มตำก็ต้องมีไก่ย่าง อร่อยบ่เสธนา อร่อย ถูกใจพี่มากๆ เลยน้องสาว
เสเป็นอะไรหรือเปล่า
อุ้ย ทำไมเผ็ดจังเลย ว่าแต่มีอะไรแก้เผ็ดไหมจ้าสาวๆ
จริงด้วย เมื่อวันก่อนเราไปขุดหน่อไม้กับแพรวามา ได้หน่อไม้มาเพียบเลย
และนี่คือขนมหน่อไม้ อุ่นร้อนๆเลยจ้า มาแล้วจ้าขนมหน่อไม้
ขนมอะไรนะ ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย
นี่เรียกว่าขนมหน่อไม้
ขนมหน่อไม้เป็นขนมประจำถิ่นจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นขนมโบราณที่หายาก ดีจังที่แม่ไอซ์ทำมาฝาก
อร่อย
เอาไปฝากแม่นะ
เยี่ยมมากๆเลยจ้ะน้องสาว ถูกใจพี่ที่สุดที่สุด
ว่าแต่พรุ่งนี้กลับกรุงเทพหรือยังจ๊ะ
ทำไมเหรอจ๊ะน้องสาว
พรุ่งนี้แวะมากินขนมเขียวด้วยกันนะ
ขนมเขียวคืออะไรอ่ะ
ขนมเขียวเป็นขนมพื้นบ้านของจังหวัดปราจีนบุรี
ขนมเขียวมรกตหรือเขียวใบหยกนี้
เป็นขนมที่ขึ้นชื่อที่สุดของตำบลสัมพันตา
เป็นขนมที่เกิดจากภูมิปัญญา ของคนในท้องถิ่นโดยแท้ รับรองได้กินแล้วจะติดใจ พรุ่งนี้มากินด้วยกันนะ
จัดไป
นี่ไงขนมเขียว พร้อมหรือยังทุกคน พร้อมแล้ว
อ๋อ ในที่สุดเราก็ได้กินขนมเขียวแล้วพีพี